ครับยังไงก็ได้ครับ1ข้อ1ถึงข้อที่5แล้วพระอาจารย์จะให้จับคู่ ถ้ามีชีพร้อมแล้วจับคู่แล้วก็เริ่มได้เลยนะครับจับคู่แล้วก็เริ่มได้เลย
ฝั่งที่สอง แล้วอีกอันหนึ่งพี่ก็จะบอก
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เริ่ม กับ PA ได้เลยครับ
อ๋อพี่พูดฝั่งนี้
แม่ชีคู่ไหนพร้อม
หนูพูดฝั่งนี้
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะแล้วเดี๋ยวให้น้องมินพูดฝั่งนี้ด้วย
จับคู่ลูกจับคู่คู่เดียวนะครับคู่
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะพูดฝั่งนี้ด้วยโอเคปะ
พี่พูดสองครั้งเลย
ใดคู่หนึ่ง แล้วก็พูดได้เลย
พูดสองครั้งมันไม่ดีนะพูดสองครั้งมันไม่ดีนะ
แล้วก็พูดได้เลย
น้องมินก็พูดสองครั้ง พูดเหมือนกันมาเอาใหม่
อ้าวตรงกลางเลยครับ
หนึ่งสองสาม คนที่ฉันเป็นคือฉันเป็น ฉัน
อยู่ก่อน เขาไม่ให้ออกไปข้างหน้าไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องออกไปข้างหน้า
อ้าวโอ้โห เอา